วันนี้เรามาที่ อะไรนะท่าสองอย่าง
แม่ตื่นอยู่ตอนนี้อยู่ตำบลแม่ตื่น
อ่า เราจะมาทำโรงเรียนให้เด็กครับขนอุปกรณ์ก่อสร้างขึ้นไปครับผมก็นี่เอา เอ ที วี มาด้วย เอาไว้ขี่ซื้อของครับ
ใครขับอ่ะ
ดูแลนะเก่ง
ฮะ
นะเก่ง
ไม่ใช่ขับขึ้นเขา
ไม่รู้อ่ะ พี่ก็ได้
ขับเองคนหนาว
ตรงเลยตรงเลยเอาไว้สิเอาไว้ขี่ซื้อของไปครับเดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ก่อสร้างที่เราจะเข็นขึ้นไปทำโรงเรียนนะปาหน่อย มดปาหน่อยครับ
No no I know I don't know.
นี่ครับอุปกรณ์ก่อสร้าง เราจะใส่กระบะขึ้นไป เป็นกลุ่มยี่สิบสองนอครับ
บาลูไม่ไหวหรอก
ไม่มีมีร้อยเดียวเอง
นักเก่งรถเลยมา
นะครับคันดำเหมือนเดิม
โอเค
จอดฝั่งโน้น
อีกคนไปไหนอ่ะ
ฮะ
คนไปไหนไม่ว่างอ่ะ
นักเก่งขับ เอ ที วี ขึ้นไป
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ดีรูปสวยได้สวย
ได้รูปไง
เหล็กเดี๋ยวลงมาเอาอีกรอบ
อันนี้เราก็เราก็บักเข็นขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่รถกระบะนี่นี่รถอบตมาช่วยเราด้วย
อ๋อ
นี่เป็นแผ่นพื้นรถหนัก
อ้าวรถหกล้อขึ้นได้เหรอ
เขามีเกียร์กลางไง
โอ้
โฟวิวโฟวิว
หกร้อยโฟด้วย
เราสั่งไถให้หมดแล้ว
ยอดหกล้อโฟครับ
มีสโลกลางน่าจะมีสโลกลางนะเก่งสโลกลาง
อ๋อมีมีสโลอ๋อคิดว่ามีโฟ
กลาง สโลกลาง
ของเราเข็นอย่างเดียวก็น่าจะวิ่งกันหลายรอบเลยอ่ะ
หลายรอบนี่ได้แผ่นพื้นไงไม่งั้นเราแย่เลยเนี่ย
อ๋อ
ได้อบตช่วยเนี่ย
แจ๋วเลย
เพราะอันเนี้ยอันเนี้ยคือยากสุดเพราะมันหนักโอเค
ที่ผมมากับกลุ่มฮอกผมก็เอารถกระบะผมเข็นอันนี้ขึ้น
อันนี้ขนยากสุด
หนัก
หนักครับ
อันนี้เราเข็นรอบเดียวหมดใช่ไหมผู้กอง
น่าจะสอง
สารวัตร
น่าจะสอง
สองรอบใช่ไหม
น่าจะสองเพราะมันมันมีคันนึงนะยังไม่เข้ามา
มี อ๋อหกร้อยคันเหรอ
อันนั้นเหล็กเหล็กล้วนๆเลยเหล็กมันสองร้อยสองร้อยสามเส้นนะครับ
อ๋อ โรงเรียนทั้งหลังเลยเนาะที่เราทำ
ยกหลังเลยที่เราไปสำรวจอะทั้งเก่ง
อ๋อนี่ ที่เราไปสำรวจมาไปสำรวจตั้งแต่น่าจะ ห้าหกเดือนแล้วเนาะ
ใช่
ห้าหกเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนแล้ว
กำหนดทำกี่วันครับ
เป็นรอบๆดีกว่าช่างเก่ง
รอบๆใช่ไหม
รอบนี้จะ ตีผัง ตั้งตั้งเสาวางฐานรากให้เสร็จ
แล้วก็มาใหม่
รอบหน้าก็คือขึ้นโครงแล้วก็หลังคา
รอบหน้า เดือนสองเดือนก็คือนัดกันมาใหม่อีกทีหรือ
ไม่ถึงแล้วถ้าเราว่างอีกสักสองสามอาทิตย์เราก็ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาดีก็สี่ห้าวัน
อ๋อ อ๋อ
ประมาณประมาณห้าถึงหกรอบแหละเสร็จ
ผมคิดว่า
ขึ้นมาเป็นช่วงๆไม่เสร็จถ้าเราเดียวเสร็จต้องอยู่สองอาทิตย์อ่ะ
ผมคิดว่ารอบเดียวเสร็จเลย อ๋ออันนี้
หนุ่มขาวมาก
หนุ่มขาวมากเงี้ย อันนี้เราบรรทุกแค่ ทำแค่ฐานรากก่อนนะครับเพราะว่าโรงเรียนค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันครับที่เราไปทำนะ
เฮ้ยดูต้นไม้ดิยังสวยอ่ะ
นี่ครับเราก็ได้ชาวบ้านช่วยขน ชาวบ้านช่วยกัน นี่ครับชาวบ้านและนักเรียนช่วยกันนะ
ค่าแรงนะ
มีค่าแรงมีค่าแรงหรือเปล่า
ค่าแรงก็ไม่คิดไม่หมด เอาละสวัสดีครับ อะไรมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพิ่งมา
หนักเหมือนกันครับ อันนี้ก็ได้รถ ของราชการครับ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตื่นครับช่วยขนขึ้นให้นะครับ
รัดอยู่ไหมเนี่ยต้องรัดท้ายด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นเสบียงครับเป็นน้ำอาหารเครื่องดื่ม ที่เราจะขนขึ้นไป
กล่อง เล็กก่อนเลย
อ้าว โอ้โหเต็มที่เลย
ดูเลยครับเฮีย
กี้เจอฝาเลน
โอ้ยกล่องนิดเดียว
ไม่ตัด โอ้โหเฮ้ยออกอาการเลย
ลวดเชื่อม ลวดเชื่อม
นี่ลวดเหรอโอ้โห
<laughs> ลวดเชื่อม
ไว้บนลังนี่ก็ได้
เราเห็นผู้หญิงยืนอยู่เราก็หยิบกล่องเล็กเลยครับ
ไม่ไม่ตัดต้องระวังเดี๋ยวไม่ตัดไว้บนเอาเอาเอานี่ก่อนเอาเอาเอาลวดนี่ก่อน
เอาลวดที่ก่อนหนัก
มึงรับกูก่อนกูนะ ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ย ไม่ได้เว้ย ไว้บนรางนี่ปลอดภัยกว่าไหม
ลวดลวดลวดวางพื้นดีกว่าครับ
ลวดไอ้ลวดไอ้หนุ่ม
เนี่ย
ลวด
ข้าวสาร เรียนที่ไหนกันเนี่ย อยู่มอะไรกันมสี่แล้วมสี่ทั้งนั้นเลยเหรอ อ๋อมหกมาช่วยเอาของขึ้นกันเหรอ ครูมาปะ อ๋อไม่โดดมานะ เออนี่ครับเด็กเรียน นี่ครับเด็กๆก็มาช่วยเข็นของขึ้นนะครับ
ที่ว่าจะทีไหม ขอถ่ายรูปเลย
ได้ได้ได้มามา
ทีเนี้ยไหม เดี๋ยวที่ปที่เรา
กระเป๋ากระเป๋าเท่ใส่อะไรไปนะ
เอาไหมครับ
<laughs>
รีไซเคิลครับ
ดีไซเคิลไง ทำเองมั้ยน่ะ
ทีเนี้ยมันไงแก
เอ้ยเท่ว่ะ มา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 ถ่ายรูปกัน
เอาก่อนเลยนะ เดี๋ยว
นี่ครับมาถ่ายรูปเด็กๆกันครับ ขอบคุณครับ
อ่า bye bye กล้องนี้หน่อยครับ
เดี๋ยวไปดูตัวเองในคลิปนะ ตอนนี้เราก็มาซื้อของ
ซื้อขนมมาให้เด็ก
ไปให้เด็กๆครับเพื่อเจอเด็กๆระหว่างทางที่เราจะขึ้นนะครับแต่น่าเจอน้อยครับเพราะเด็กมาโรงเรียนกันบ้างแล้ว นี่ครับเราจะเลือกของพวกนี้ไป เพราะว่ามันไม่เปลืองพื้นที่ครับ นี่ครับเอาไปให้เด็กครับ เองเลือกห่อใหญ่งั้นมันเปลืองพื้นที่นะ อันเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเปลืองพื้นที่เองดูดิ
ๆคือไม่เราก็ใส่รถได้บ้างไง
อ๋อได้
เพราะว่าเราลงขึ้น A ไปด้วยใช่ปะล่ะ
อืมขึ้น A ไป ผมว่า เราซื้อไปแจกเนี่ยรอยยิ้มของเด็กๆอ่ะน่าแบบ ดีใจเฮ้ยที่ได้ขนมเวลาเรามาตอนตอนเรามาน่ะ เด็กๆจะประมาณว่าหวัดดีเราเนี่ยเหมือนเราแบบ เราก็ดีใจนะเด็กๆมาบางทีเราไม่มีอะไรให้เลยเงี้ย
เหมือนรอบที่แล้วเรามาเราซื้อไปน้อยเราไม่รู้ไม่คิดว่าเด็กเยอะไง
เด็กๆที่น่ารัก ใช่ ซื้อแจกเด็กข้างบนบ้าง อะไรบ้าง ไปจ่ายตังค์
นี่แจกเด็กโต
อืม อะไรแจกเด็กโต
เด็กหนูนี่แหละ
<laughs> โอ้ถุงเบ้อเริ่มเลย
ได้นี่ด้วย
ได้ของเด็กเด็กโต
เด็กมด
เด็กมดเด็กหญิงมด
ใช่ เด็กหญิงมด นี่ ได้ของเด็กหญิงมดไปด้วย
<laughs>
ฮะ กาแฟไหม ไม่ละกินแล้วพี่
เท่าไหร่นะ
แปดร้อย แปดร้อยสิบห้าบาท
อ๋อได้ยินพันร้อยสิบห้า บายมอยเดี๋ยวของ
ขอชิมอันนึงดิ
ขอชิม เด็กมอย
อ่ะพี่ถือถือก่อนหนูจะชิมขนมหนู
เด็กเด็กหญิงมอยกับเด็กหญิงมดกินก่อนเด็กแหละ หนาวขนาดนี้เองอะโลกจิต โอ้ยมดมดมด
มีห้าใช่ไหม มีห้า ไม่ใช่อันบนอันกลางหมดเลย กล่องเล็กอ่ะ
เด็กหญิงมอยกินก่อนแล้ว อันนี้ชุดแรกครับขึ้นไปทีละชุดนะครับเอาของเอาของขึ้นชุดเสบียงครับ เตรียมขึ้นก่อนนะครับ มีหน้าต่างชุดเสบียงครับ ชุดเสบียงขึ้นแล้ว เดี๋ยวตามขึ้นไปครับ ชุดเสบียงออกเดินทางครับผม เสบียงไปแล้ว เดี๋ยวตามขึ้นไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ ไปครับเราก็เตรียมตัวออกเดินทางกันได้ครับ ขับรถกระบะ เรา เอ ที วี
เราไปตามตามไปไปดู รอ
เดี๋ยวตามผู้กองอะไรมั้ง
สารวัตร
เออสารวัตรตามสารวัตร
เปลี่ยนตำแหน่งเขา
ไม่เรามีผู้กองอยู่กลุ่มหนึ่งไง
พี่ก็หนูก็หมุนตามกล้องพี่ รู้สึกโคตรเท่อะ รอเหลาเอาการ
มาแล้วครับศูนย์ศูนย์หนึ่งครับพี่โจ้ครับ
ยังหนัก
ค่ะ อันนี้เชอร่าครับแผ่นพื้นครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นพื้นเหมือนกันครับ
คันเราอะแผ่นละ
เฮียห่าวครับ ส่วนคันเราเป็น อ่า คน
แม่ฟิลเตอร์เลย
เป็นคนแม่ครัว ไป
เออเลื่อนละเลื่อนละสักอย่าง
ไปเลย ตก
เปิดกระจกไว้ให้เขารอตรงนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเราไปแล้วให้เขารอก่อนโอเค
ไม่กลัว ไม่กลัว
เออ
ผมคิดว่ากลัวพลิกลงไปอะดิ
เดินไป
ไปเลย ทางมันขึ้นลำบากครับต้องมีรถสวนมากันลำบากนิดนึง
แล้วเขาขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้โผ ขอบคุณครับ อุ้ยล้อหลังเกือบตกล้อหน้าตกไปแล้ว เดินทางกันต่ออุปสรรคนิดหน่อย
ที่เราเลี้ยวขวาตรงไปคือเจดีย์โมโกโด จะเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับ ช่างเก่งรออยู่นะครับเราจะเลี้ยวขวาตรงช่างเก่งยืนรอเลยนะครับเลี้ยวเลยนะครับ
เอาละครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับพี่โจ้ครับ มาไม่รอใครเลย พอมาถึงก็ช่วยกันลงนะครับลงพัสดุ ลงแล้วครับเหล็กไม้ฝา เอาลงเป็นหน้าต่างครับ หินทรายลงแล้ว หน้าต่าง โอ้วัยรุ่นมาช่วยกันเยอะเลย นี่ดิน ทรายให้เราเข็นมาครับ เลยเฮ้ยเอ็งเอาเปรียบคนเนี้ยคนอื่นเขายกกันสี่คนเอ็งเอายกไงสองคนเล่า ที่ ชาวบ้านที่นี่สามัคคีกันมากครับ เขาก็ทำเพื่อพัฒนาโรงเรียนเขาอะเนาะ มอสยกคนเดียวโชว์ดิ อ่ะดิคนเดียวเลย เอ็งให้พี่เขายกคนเดียวอยู่หน่อย <laughs> หมดแล้ว เรียบร้อยครับ
เฮ้ยหนูเอาวอพี่ไปยัง
ตอนนี้ทางชาวบ้านและทีมยี่สิบสองนอก็ช่วยกันขุดอยู่ครับ ชาวบ้านที่นี่สามัคคีกันมากเลยครับ เขารู้ว่าเขาเออเรามาทำเพื่อหมู่บ้านเขานะ แต่ละคน แล้วก็พวกทีม ยี่สิบสองนอนี่ก็เป็นชาวบ้านครู ช่วยกันทาสีครับ เทปูนครับ ตักทราย สวัสดีครับ ดูเขาหามเสากันครับ โอ้โห หน้าแดงเลยครับ
โอ้เดี๋ยวมันนั่งเหลี่ยมเมียเขาคนเนาะ
นี่ครับ อันนี้ครูครับ ครูครูทวนครับ
โอ้จอยอย่างมันนั่งเหลี่ยมเมียเขาคนเนี่ยเสาเนี่ย เมียเขาก็จะได้ขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวมาถือเหรอ เออพี่ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวพี่เรียกว่าถือเลยเนี่ยเลย
มาเลยปลาเจอว่า จอเลยปลาเจอนี่ปลาหนอสัตว์นะ
จะเก่ง
ครับ
เสาที่หนักกว่าเมียอีก
อ๋อ หนักกิโลครับเสาเนี่ย
โอ้ไม่รู้
เป็นร้อยแล้วมั้ง
เมียมากเลย
อันนี้ไม่มีเพจ
ยกเสาครับ ปึ๊บ
เอ้า
ชูเบอร์เนี่ย
ขึ้นโครงขึ้นโครง อันนั้นผสมปูน ผสมปูนผสมปูน
อาจารย์ป้าก็เลยที่เลย
ตอนแรกคิดว่าเป็นเฉพาะตอนเมาพูดไปเรื่อยไง ไม่เมาก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
ไม่เมาพูดไปเรื่อยเหมือนกัน
เก็บไว้ในห้องเก็บที่ข้างห้อง
เอาแล้ว เราจะยืมนี่อย่างใดอ่ะ พี่ไปใช้ เอาก็ไปเดียวนี่ข้างในใจไฟพ่อ เอาตัวไปซ่อนไหนอ่ะ
อ๋อยัง
นี่โทรศัพท์หน่อยเว้ย
ไปอีกใช่ปะ
ใช่ครับพี่ถ้าใส่ครับเดี๋ยวไหลออกมาช้า
ถุงมือไม่ต้อง
ฮะ ถุงมือไม่ต้อง
เดี๋ยวผมเลยไปตัวเนาะ
ไปดูล้างออก
มานี่นอนเดียวแหละ
หมดแล้วแค้นเกิน
เราพูดแล้วมันต้องทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไม่เรียกว่าคนแล้วนะจริงอ่ะ
no ฮะ พอแล้วไง
พี่ครึ่งเหรอพี่กว้างไม่รู้
เอาไหนทางไหน
พี่พี่พี่
เอาขึ้น
ต่อเข้าไปอันเดียวพอแล้วก็พลิก
ไม่รู้ว่าไปกินกาแฟหรออ๋อมีสวยเยอะ ตัวสวยเยอะ ครับ
ไหลปะ
กรอกสีครับ
หมดแล้วมั้งแขนขา
เกือบหมดแล้ว
นั่นจุ่มทั้งมือเลยมัวจะคุย หยัง
หมุนทำไง
ได้ไงอ่ะหมุน
หมุนเหล็กเหรอ
ใช่ หมุนอีก ครบยัง โอเค เปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน ใครบอกทาสีเปื้อนไม่เห็นจะเปื้อน
หาระดับ หาระดับหาระดับ
จบเลยน่ะ ฮะจบสิ แห้งไม่ทัน
เพิ่มสักครึ่งถัง ครึ่งถังครึ่งถัง
อันนี้กับข้าวครับผม เที่ยงพักเที่ยงก็มากับมากินข้าวกัน
อ่าส้มตำก็มีฮะส้มตำ ส้มตำก็มี
ส้มตำอร่อยอร่อยครับ กำลังตำครับ
แซ่บค่ะ
ออกไปทานครับส้มตำ
กำลังตำมา
กำลังตำครับ
แล้วกูมาเราเมียเหรอบ้ามาจะเท่าเมีย
อันนี้พ่อครัวคุมเองนะครับอาหารอร่อย นี่ขาสีใกล้เสร็จแล้วครับจะหมดวันแล้วนะ ชาวบ้านช่วยกันตลอดนะครับ
เอา
นี่กองเหล็กที่ช้าไว้ครับ
เดี๋ยวจะจะถ่ายภาพกับไอดอลเนาะไอดอลไอดอลสักการน่ะ
อันนี้ก็จะ กำลังถอ อันนี้
ไอดอลนี่ไอดอลผมนี่
อันนี้คู่หูผมครับ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อืม
หืม
วันนี้จะถ่ายภาพกับไอดอลไอดอลนี่มันโอ้เดี๋ยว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 เจอแล้วจะบอก มีไอสารวัตรเป็นไงวะ อ๋อไอดอลผมสารวัตรนี่
อ๋อ
อะไร โอ้สารวัตรนี่ไอดอลผม แต่คู่นี่ไม่ใช่ เพราะมันไม่ได้ทำงานไงแต่ว่านี่สารวัตรนี่โอ้โหทำงานเต็มที่ คู่คู่อื่นนี่อุ้งงาน
อู้งานอู้งาน
ใช่นะ คู่อื่นนี่อุ้งงานทุกคนนะแต่ว่าเนี่ย สารวัตรนี่สุดยอดแล้วก็มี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 พี่ใส่แว่นมีพี่ใส่แว่นอีกคน
ขอขอคนสวยดิขอคนสวยก่อน
ขอทำไม
ขอขอขอค่าเหล้าอ่ะ
ขออะไร
ขอค่าเหล้าอ่ะ
อ๋อ
เอาไม่กินเหรอ
อาจจะไม่ได้ให้ละ มาดูหน้าแล้วอาจจะไม่ได้ให้ละ
เอ็งให้สองขวดนะชมเอ็งยังปีหน้าดูแล้ว
ผมนี่รักเดียวใจเดียว ผมไม่สนใจใคร เฮ้ย เอ๊ะนี่ เหรอนี่เนาะ
สนุกสนานในการทำงานครับ วันแรกครับใกล้จะจบลงแล้วเราน่าจะทำอีกขึ้นมาอีกหลายรอบเลยครับ โรงเรียนหนึ่งหลังครับ